มนุษย์โฮโมเซเปียนในยุคแรกปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั่วโลกได้อย่างไง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดำดิ่งสู่หัวข้อที่น่าสนใจ มนุษย์โฮโมซาเปียนในยุคแรกปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั่วโลกได้อย่างไง แต่ก่อนที่จะเริ่มอย่าลืมสนับสนุนช่องของเราโดยใช้ Super Thanks และกดติดตามช่องของเราสนับสนุนของท่านมีความสำคัญมากสำหรับเราครับ เรื่องราวของเรามาเริ่มกันที่การอพยพครั้งใหญ่ของมนุษย์โฮโมซาเปียนที่ออกจากแอฟริกา ซึ่งเริ่มต้นประมาณ 60,000 ถึง 80,000 ปีก่อน การอพยพครั้งนี้มีแรงผลักดันมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ความกดดันของประชากร และความอยากรู้อยากเห็น และความสามารถในการปรับตัวของบรรพบุรุษของเรา เมื่อมนุษย์โฮโมซาเปียนกระจายตัวไปทั่วโลก พวกเขาก็ได้พบกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทรายแห้งแล้งที่อยู่ที่ตะวันออกกลาง ไปจนถึงอากาศอันหนาวเย็นของไซบีเรีย และป่าทึบของทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับมนุษย์โฮโมซาเปียนก็คือ ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ในภูมิภาคที่หนาวเย็น เช่น มนุษย์ยุคแรกได้พัฒนากลยุทธ์ต่างๆ เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรง พวกเขาสร้างเสื้อผ้าที่มีฉนวนจากหนังและขนสัตว์ สร้างที่พักพิงเพื่อป้องกันความหนาวเย็น และพัฒนาวิธีการล่าและเก็บสะสมอาหารเพื่อความอยู่รอดในฤดูหนาวอันยาวนาน การใช้ไฟนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการให้ความอบอุ่น แสงสว่าง และการปรุงอาหารที่ทำให้สารอาหารเข้าถึงได้มากขึ้น ในทางกลับกัน ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคที่อบอุ่น และเขตร้อนปรับตัวด้วยการพัฒนาเสื้อผ้าที่เบาบาง และที่พักพิงให้ร่มเงา และการระบายอากาศที่ดี พวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์อันอุดมสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่เป็นอาหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแพทย์และเครื่องมืออีกด้วย ทรัพยากรอาหารที่หลากหลายในภูมิภาคเหล่านี้ ยังมีอิทธิพลต่อโครงสร้างทางสังคม และกิจกรรมประจำวันของพวกเขาด้วย นวัตกรรมทางเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการปรับตัว การพัฒนาเครื่องมือเฉพาะสำหรับแต่ละสภาพแวดล้อมที่มีความจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ป่า มนุษย์โฮโมซาเปียนได้สร้างเครื่องมือสำหรับตัดไม้และแปรรูปเส้นใยพืช ในเขตชายฝั่ง พวกเขาได้พัฒนาเครื่องมือและเทคนิคการตกปลา เช่นอวนและเบ็ดตกปลา เพื่อช่วยประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเล นอกจากนี้การประดิษฐ์เครื่องปั้นดินเผา และวิธีการเก็บรักษาอื่นๆ ยังทำให้มนุษย์ยุคแรกสามารถเก็บอาหารและน้ำได้ ซึ่งทำให้สามารถอยู่รอดในพื้นที่ขาดแคลนตามฤดูกาลได้ นวัตกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้มีชีวิตรอดเท่านั้น แต่ยังวางรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้นด้วย การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปรับตัวทางสังคมและวัฒนธรรมที่สำคัญด้วย มนุษย์โฮโมซาเปียนในยุคแรก พัฒนาโครงสร้างทางสังคม และวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อรับมือกับความท้าทาย ด้านสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ในบางภูมิภาค การล่าสัตว์ และการหาอาหารร่วมกันมีความสำคัญต่อการอยู่รอด ทำให้เกิดโครงสร้างทางสังคมที่เท่าเทียมกันมากขึ้น ในขณะที่ในภูมิภาคอื่นๆ แนวทางการเกษตรได้เกิดขึ้น ทำให้เกิดชุมชนที่ตั้งถิ่นฐาน และพัฒนาสังคมที่มีลำดับขั้นหรือชนชั้นมากขึ้น การปรับตัวทางวัฒนธรรมยังรวมถึงการสร้างตำนาน พิธีกรรม และศิลปะที่สะท้อนถึงสภาพแวดล้อม ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ชุมชนเหล่านี้ได้อาศัยอยู่ ตัวอย่างเช่น ภาพเขียนบนหินที่พบในออสเตรเลีย แอฟริกา มักจะพรรณนาถึงสัตว์ และฉากที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตของผู้ที่สร้างมันขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีการปรับตัวทางพันธุกรรม เมื่อมนุษย์โฮโมซาเปียนได้ย้ายเข้าไปอยู่ในภูมิภาคต่างๆ การคัดเลือกโดยธรรมชาติก็มีบทบาทในการสร้างลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง ตัวอย่างเช่น ความสามารถในการย่อยแลคโตสในวัยผู้ใหญ่ ซึ่งแพร่หลายมากขึ้นในประชากรที่เลี้ยงสัตว์ และพึ่งพาผลิตภัณฑ์จากนม ในทำนองเดียวกัน ความแตกต่างของสีผิว ได้พัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อระดับรังสี UV ที่แตกต่างกัน โดยมีผิวสีเข้มเพื่อป้องกันแสงแดดในเขตร้อน และผิวสีอ่อน ช่วยในการผลิตวิตามินดีในภูมิภาคทางเหนือ การปรับตัวของมนุษย์โฮโมซาเปียนไม่ได้จำกัดเฉพาะทางด้านกายภาพและสังคมเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาภาษาที่หลากหลายด้วย ภาษานั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งต่อความรู้ ประสบการณ์ และวัฒนธรรม จากการสังเกตพบว่าภาษาในแต่ละภูมิภาคมีความหลากหลาย และซับซ้อนต่างกันไปตามสภาพแวดล้อม และการดำรงชีวิตของผู้คนในพื้นที่นั้นๆ ภาษานั้นไม่เพียงแต่ช่วยในการสื่อสาร แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ และวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นอีกด้วย ในท้ายที่สุดนี้ ความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์โฮโมซาเปียนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั่วโลกนั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาด และความยืดหยุ่นของสายพันธุ์ของเรา ตั้งแต่การพัฒนาเครื่องมือและเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปจนถึงการสร้างระบบสังคม และวัฒนธรรมที่ซับซ้อน มนุษย์ยุคแรกแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งในการเติบโตภายใต้สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ความสามารถในการปรับตัวนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้มนุษย์โฮโมซาเปียนกลายเป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่นบนโลก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะเพลิดเพลินกับการสำรวจวิธีที่มนุษย์โฮโมซาเปียนยุคแรกปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งหากชอบเนื้อหาของคลิปนี้ อย่าลืมสนับสนุนช่องของเราโดยใช้ Super Thanks และกดติดตามช่องนี้เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งหน้า คุณผู้ชมคิดว่าการปรับตัวที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้มนุษย์โฮโมซาเปียนสามารถเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนั้นคืออะไรบ้างครับ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณผู้ชมในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย